สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
จากการปรากฏตัวในบทบาทดีเจไม่ได้เป็นแค่การโชว์เพลงเท่านั้น แต่มันคือกลยุทธ์ในช่วงหาเสียงก่อนการเลือกตั้งของนางเออร์นาโซเบิร์ก อดีตนายกรัฐมนตรีและผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมของนอร์เวย์ที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวิธีดังกล่าวเป็นวิธีที่เธอนั้นต้องการทำให้ประชาชนเห็นเธอในมุมมองที่เป็นคนธรรมดาและสามารถแตกต่างจากนักการเมืองที่มักเห็นแต่ในภาพอย่างเป็นทางการรวมไปถึงการเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของเออร์นาโซเบิร์กจึงเป็นการเดินทางอันยาวนานของผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค เธอเคยอยู่บนจุดสูงสุดในฐานะนายกรัฐมนตรี เคยล้มลงจากเวทีอำนาจ และต้องเผชิญมรสุมทางการเมืองที่อาจทำลายชื่อเสียง แต่วันนี้เธอจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าความมั่นคงและประสบการณ์ยังคงเป็นสิ่งที่นอร์เวย์ต้องการ การเลือกตั้งของนอร์เวย์ที่จะมีขึ้นในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เธอได้ประกาศชัดเจนว่าจะลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ทำการคู่แข่งหลักอย่างนายโจนาส กาสเตอร์ นายกคนปัจจุบันจากพรรคแรงงาน ซิลเวีย แอล หัวหน้าพรรคก้าวหน้าที่ได้รับคะแนนนิยมสูงในกลุ่มอนุรักษ์นิยมขวาจัด โดยโซเบิร์กได้นำเสนอแคมเปญเน้นลดภาษี ปฏิรูปการศึกษา และการบริหารภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวางเป็นตัวเลือกที่มั่นคงสำหรับกลุ่มกลางและขวา ถึงแม้ว่าเธอจะเจอกับแรงกดดัน แต่เธอก็ยังได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีที่มีประสบการณ์มากที่สุด ครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ว่าเธอนั้นจะยังสามารถเป็นผู้นำที่มั่นคงของนอร์เวย์ได้ แม้จะผ่านทั้งชัยชนะ ความพ่ายแพ้ และเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองมาแล้วก็ตาม